อย่าบอกว่าเธอล้มอย่าบอกว่าเธอแพ้ ถึงแม้ว่าเธอจะผิดหวัง ไม่ใช่เธอคนเดียวที่พบเจอ ที่เคยต้องผิดพลั้ง ฉันก็รู้และเข้าใจ อย่าบอกว่าเธอเหงา อย่าบอกว่าเธอท้อ ถึงแม้ไม่มีใครปลอบใจ ถ้าหากเธอยังคงมีน้ำตาถ้าโลกไม่สดใส เธอยังมีฉันใกล้ๆเธอ จะอยู่กับเธอทุกครั้งจะอยู่กับเธอเสมอ ในวันที่เธอไม่มีใคร จะอยู่กับเธอทุกครั้งตลอดทางเดินที่แสนไกล เป็นกำลังใจให้เธอ อยากจะเก็บโลกสวยอยากจะเก็บรอยยิ้ม แล้วมอบให้เธอตลอดไป จะคอยดูแลเป็นเพื่อนเธอในวันที่หวั่นไหว เป็นแรงใจไม่เคยไกลห่าง จะอยู่กับเธอทุกครั้งจะอยู่กับเธอเสมอ ในวันที่เธอไม่มีใคร จะอยู่กับเธอทุกครั้งตลอดทางเดินที่แสนไกล เป็นกำลังใจให้เธอ
เครื่องวินล็อกเครื่องวินด้วย ล็อกวินวินล็อกวินวิน
คืออะไรอ่ะเสื้อวินอะไร
เสื้อวินมอไซค์ เอาน้ำมันนะ
โอ้ขับได้3 ปีแล้วเนี่ย
รักใคร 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 ไม่เน็ตรักใคร ไม่เน็ตรักใคร ไม่เน็ต รักใคร ไม่เน็ต ไม่เน็ต เดี๋ยว เนเขียนมาว่าไง เนเขียนว่าไง
ว่าซันนี่สู้ๆ วันนี้สู้สู้นะเมง เต็มที่ถึงไม่ได้ไป แต่ ทั้ง แต่
ทั้งตัวทั้งตัว
จะเก็บไม่อ่านคนเดียวเหรอ
แต่ทั้งตัววันนี้มีแต่สีฟ้า
เพื่อนไบร์ทบอกแม่ว่าไบร์ทชอบกินทุเรียน
ใช่ครับ
เอามาให้
ทุเรียนกวน
เนทบอกว่าเพื่อนชอบกินทุเรียน
สีถ่ายให้หลานหน่อย
ครับนะครับ เอาแม่โอ เงียบจ้ะ
กำลัง dead air
ขอบคุณมากนะ
โชว์หลังหน่อยโชว์หลังหน่อย
ตรงไหนฮะตรงนี้เนาะ
ถ่ายรูปรวมด้วยนะ ถ่ายภาพรวม ถ่ายภาพรวมบ้าน BN หน่อยค่ะ
โอเค
ถ่ายรวมมาไหน จัดแถวครับจัดแถว
ใครจะถ่ายเข้าไปเลย ใครจะถ่ายรูป
เสื้อวิน
หมู่บ้าน BN
เอาไปข้างหลังมาข้างหลังมาแถวมาแถว
ปั้นไปไหนลูกไป